ขอแค่ได้ใกล้ใจเธอ ตอนที่1คนที่รักคุณหมดใจ ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ และตอนนี้ทางช่องพวงชมพูและช่องม่านทับทิมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ แฟนๆ ท่านใดอยากสนับสนุนพวง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้คลิป แล้วเลือกจำนวนเงินที่จะสนับสนุนช่องได้เลยจ้าอ๋อตอนนี้ช่องม่านทับทิมมีระบบสมาชิกแล้วนะคะ แฟนๆ ที่อยากฟังนิยายเรื่องใหม่ก่อนใคร แบบลงครบจบทุกตอน ไม่ต้องรอให้เสียอารมณ์ อย่าลืมสมัครสมาชิกกันเข้ามานะคะ เริ่มต้นเพียง 80 บาทต่อเดือนเท่านั้นจ้า เจ้าขาล่ะ เป็นเสียงเข้มที่เอ่ยถามถึงคนที่เขากำลังนั่งรอการกลับมาของเธออยู่ ซึ่งคำถามของผู้เป็นนายเมื่อครู่ก็เหมือนจะทำให้คนสนิทที่มีหน้าที่ดูแลคนของนายเริ่มหวั่นๆขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เดือดร้อนอีกคนที่ต้องถามซ้ำ เมื่อจนแล้วจนเล่าเขาก็ยังไม่ได้คำตอบจากคนสนิท ว่าไง ฉันสั่งให้แกไปรับเขามาไม่ใช่หรือไง ครับ ผมไปมาแล้ว แต่ว่าคุณเจ้าขาเธอ พูดมาถึงตรงนี้อีกฝ่ายก็เอาแต่ก้มหน้าไม่ยอมตอบคำถามสักที ทำไม แม่คนงี่เง่านั่นทำไม ถ้านายถามตรงเขาเองก็คงทำอะไรไม่ได้นอกเสียจากต้องตอบกลับไปตรงๆเช่นกัน เธอบอกจากนี้จะไม่มาเจอนายอีกแล้ว เลยขออวยพรให้นายมีความสุขกับงานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ จะเล่นแบบนี้เหรอ เอาจริงดิ ได้เลยจันเจ้าขา ในเมื่ออยากจบนักเขาก็จะให้ตามที่ขอ อีกด้านหนึ่ง
พอได้แล้วไอ้เจ้า จะดื่มอะไรนักหนา ของที่ร้านพี่ชายฉันจะหมดแล้วนะเว้ย
เป็นเสียงของเพื่อนรักที่ตวาดขึ้นก่อนที่อีกฝ่ายจะกระชากขวดเบียร์ไปจากมือเธอ นั่นเองที่มันทำให้หญิงสาวเจ้าของใบหน้าอ่อนหวานต้องตวัดตามองเพื่อนรักด้วยความไม่พอใจอย่างถึงที่สุดที่อีกฝ่ายบังอาจมาขัดจังหวะในช่วงเวลาที่เธอกำลังผ่อนคลาย
หมดก็ไปซื้อมาเพิ่ม ฉันมีเงินจ่าย
เช็คมูลค่า1 ล้านบาทถูกวางแหมะลงบนโต๊ะอย่างแรง ยิ่งได้เห็นมันก็ยิ่งทำให้เธอเผลอนึกไปถึงคนที่มอบให้ ผู้ชายใจร้ายที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับผู้หญิงที่เขาได้เลือกแล้ว ส่วนคนคั่นเวลาอย่างเธอนั้นก็ได้แค่เงิน1 ล้านบาทที่เขาให้เป็นการปลอบใจ ซึ่งมันน่าอดสูสิ้นดีทีปกรณ์ไม่ได้บอกอะไรนอกจากยื่นมันมาให้พร้อมกับคำบอกเล่าว่าอีกไม่นานหลังจากนี้เขากำลังจะแต่งงานกับวาสนา ผู้หญิงที่ดีพร้อม คนที่เหมาะสมกับเขาในทุกๆด้าน ต่างจากเธอที่เป็นเพียงหลานสาวแม่ครัว คนที่ไม่ว่าจะพยายามให้ตายสักแค่ไหน สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่มีวันได้ใจเข้ามาครอบครองอยู่ดีเรื่องที่เกิดขึ้นมันรวดเร็วเสียจนเธอไม่รู้จะเดินต่อยังไง เพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเขาไม่เคยพูดถึงผู้หญิงคนนั้น ไม่เคยกระทั่งพาอีกฝ่ายมาแนะนำให้ใครต่อใครได้รู้จักเลย เธอไม่รู้กระทั่งว่าพวกเขาสองคนแอบไปรักกันตอนไหน เพราะที่ผ่านมามันไม่มีอะไรบอกว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของเราสองคนเลย เธอไม่รู้กระทั่งว่าตัวเองทำอะไรผิดเขาถึงได้ทำแบบนี้
ฉันรู้ว่าแกเสียใจ แต่แกตัดใจเถอะนะ แกเองก็ยังสาวยังสวย หาผู้ชายดีๆสักคนได้ไม่ยากหรอก
เรื่องนั้นเธอรู้แต่ความรู้สึกรักใครสักคนนั้นมันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครง่ายๆยิ่งเป็นผู้ชายใจร้ายคนนั้นเธอยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเลิกรักเขาได้จริงๆหรือเปล่าในเมื่อทุกลมหายใจเข้าออกมันก็มีแต่เขาเต็มไปหมดเรื่องที่ว่าจะให้เลิกรักเขานั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งใจเธอมันก็มีแค่เขาเท่านั้นในส่วนของเขาเองก็ไม่เคยแสดงให้เห็นว่าเขามีคนในใจอยู่แล้วเพราะแบบนี้ไงเธอถึงได้เจ็บ ฉันรักเขาแกก็รู้ เพราะไม่เคยมีความลับกับเพื่อนเธอถึงได้เอ่ยตอบออกมาเบาๆตามที่รู้สึก
เรื่องนี้ฉันรู้ แต่ว่าเขาล่ะรักแกบ้างไหม ดูจากเงินนี่ก็พอจะรู้แล้ว ว่าแกแทบไม่มีค่าอะไรในชีวิตของเขาเลย
หากเทียบกับคนที่เขาตั้งใจจะแต่งงานด้วยแล้วเธอมีค่าน้อยกว่ามากจริงๆคิดมาถึงตรงนี้หัวใจเจ้ากรรมก็ยิ่งเจ็บมันเป็นความเจ็บที่เธอไม่เคยคาดว่าจะได้รับจากเขาเลยจริงๆทำไมล่ะดีฉันไม่สวยเหรอทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบเนี้ยทำไมล่ะเราไม่รักกันตอนไหนหรือว่าฉันพลาดอะไรไป เธอไม่เคยนึกถึงตอนจบระหว่างเราเลยสักครั้งไม่เคยนึกเคยฝันด้วยว่าเขาจะแต่งงานกับคนอื่นจนกระทั่งวันนี้วันที่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปจะไม่มีคำว่าเราเหมือนอย่างเคยอีกแค่คิดว่าต่อจากนี้เธอจะไม่มีโอกาสได้นอนกอดเขาอีกแล้วหัวใจมันก็พลันจะแตกสลายไปเสียดื้อๆและหากต้องโทษใครสักคนเธอก็คงไม่โทษเขาแต่ขอโทษที่ตัวเองแทนเธอคงดีไม่พอให้เขาคิดอยากจะสร้างครอบครัวด้วย
แกสวย สวยมากด้วย แต่คนอย่างคุณทีพถ้าจะแต่งงานกับใครสักคน เขาก็ต้องเลือกคนที่คู่ควรกว่าอยู่แล้ว หรือแกทำใจได้ ถ้าแกต้องเป็นเมียน้อยของเขา
ไม่มีวันหรอกต่อให้เธอจะรักเขามากแค่ไหนแต่นั่นจะเป็นเพียงเรื่องเดียวจริงๆที่เธอจะไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองเป็นแน่และทางเดียวที่จะทำให้เธอตัดใจจากเขาได้ก็เห็นจะมีแต่เวลาเท่านั้นเวลาที่แม้ว่ามันจะนานไปหน่อยแต่เธอจะพยายามให้มากขึ้นจะไม่รักเขาหรือใครมากกว่าตัวเองอีกแล้วพอทีนับจากวันนี้ไปเขาจะไม่มีวันได้เข้าใกล้เธออีกไม่มีวัน กว่าตรีนุชจะแบกเพื่อนรักขึ้นรถและขับมาส่งมันถึงบ้านได้เธอก็ต้องหมดพลังงานไปมากทีเดียวและทันทีที่รถจอดสนิทดวงตาคู่สวยก็ต้องเบิกโพลงขึ้นกับภาพที่เห็นตรงหน้ามันพานทำให้ต้องรีบขยับเรียกเพื่อนรักเป็นการด่วน
นางเจ้าขาแกตื่นเดี๋ยวนี้พ่อแกยืนมองตาเขียวปัดอยู่นั่นแล้วตื่นเสีย
ขืนปล่อยให้เขาเห็นสภาพเพื่อนรักในตอนนี้มันคงไม่เป็นผลดีต่อตัวของเธอเป็นแน่เอายังไงดีหรือจะขับพามันกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนใช่เอาแบบนั้นก็แล้วกันคิดยังไม่ทันจบก็ต้องร้องเสียงหลงเมื่อประตูข้างคนขับถูกกระชากให้เปิดออกพร้อมๆกับใบหน้าเย็นชาที่จ้องมองกัน ทำไมปล่อยให้เพื่อนเมาแบบนี้ครับตีไม่น่ารักเลย คำถามจริงๆของเขามันควรจะเป็น อยากมีเรื่องเหรอถึงปล่อยให้เมียฉันเมาเหมือนหมาแบบเนี้ย เสียมากกว่ามั้ง
คือหนูคือว่านางเจ้ามัน
โอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิเล่นจ้องหน้าจ้องตากันไม่กระพริบเลยแบบนี้ใครมันจะไปคิดคำแก้ตัวออกอีกอย่างทั้งหมดนี้มันความผิดของเธอเสียที่ไหนกันเป็นเขาหรือเปล่าที่เป็นต้นเหตุทำให้เพื่อนรักของเธอต้องตกมาอยู่ในสภาพแบบนี้ ดึกแล้วรีบกลับไปนอน ทั้งนี้ผมจัดการต่อเอง เขาไม่รอให้เธอได้อธิบายด้วยซ้ำ พูดจบพ่อคุณก็ช้อนอุ้มนางเพื่อนตัวดีขึ้นแนบอกก่อนจะพามันเดินหายเข้าไปในบ้านหน้าตาเฉย เรื่องนี้เธอไม่รู้ด้วยแล้ว โชคดีแล้วกันเพื่อนรัก ทีปกรณ์ไม่ได้สนใจว่าเพื่อนสนิทของคนเมาจะกลับไปตอนไหน เขาสนแต่เพียงว่าจะทำยังไงเพื่อทำโทษคนแสนดื้อในอ้อมแขนเสียมากกว่า โทษฐานที่ปล่อยให้ตัวเองเมาเละแบบนี้ ทั้งๆที่เขาเคยบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าให้สนุกกับเพื่อนอย่างพอดี อีกทั้งเรื่องที่เธอชอบขัดคำสั่งเขาบ่อยๆนี้ก็ด้วย ทำไมถึงได้กล้าทำ
ใครอะ
พี่เอง พี่เองนะใครล่ะ ว่าแต่เสียงแบบนี้มันคุ้นจัง คล้ายๆกับคนนิสัยไม่ดีที่กำลังจะไปแต่งงานกับคนอื่นเลย
คุณทีพเหรอ
ชายหนุ่มเลือกที่จะไม่ตอบสำหรับคำถามนี้ เขาทำเพียงค่อยๆวางเธอลงบนเตียงอย่างอ่อนโยน จริงหรือเปล่า ที่หนูบอกว่าจากนี้จะไม่มาเจอพี่อีกแล้ว ทั้งๆที่ตัวเองก็อาศัยอยู่ในไร่ของเขาแท้ๆ เรื่องที่ว่านั่นมันจะเกิดขึ้นจริงได้อย่างไร ยิ่งคิดเขาก็ยิ่งไม่เข้าใจเธอเลยจริงๆ ว่าอะไรทำให้ดลใจพูดถึงเรื่องที่มันคงไม่มีวันเกิดขึ้นออกมาแบบนั้น
จริงค่ะ หนูจะไม่รักคุณทีพแล้วด้วย เราเลิกกัน โอ๊ย
อาจเพราะคำพูดบางคำมันไม่เข้าหู เขาเลยเผลอรุนแรงกับคนดีของตัวเองมากไปหน่อย ได้สติอีกทีก็ตอนที่เธอถูกกระชากขึ้นจากเตียงมานั่งแหมะลงบนตักของเขานั่นไปแล้ว หนูเจ้าครับ เพราะอีกคนเอาแต่เงียบเขาจึงพูดต่อ พี่บอกตอนไหน ว่าเราจะเลิกกัน เขาจำไม่ได้เลยสักนิดว่าตัวเองเคยพูดคำนั้นออกไปเมื่อไหร่ เขาบอกแค่ว่าเขาต้องแต่งงานในอีก1 เดือนข้างหน้า ในส่วนเงิน1 ล้านที่ยื่นให้ในคืนนั้น มันไม่ใช่สินน้ำใจหรือค่าตัวอะไรเลย มันเป็นเพียงของขวัญวันเกิดล่วงหน้าเท่านั้น แล้วยายเธอจึงเข้าใจผิด คิดว่าเขาจะปล่อยเธอไปจากชีวิตง่ายๆกัน เรื่องบัดซบแบบนั้น ใครบอกว่าเขาจะยอมให้มันเกิดขึ้น เป็นอีกวันแล้วที่จันเจ้าขาต้องตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกำลังนอนหลับสบายอยู่ในอ้อมกอดที่แสนคุ้นเคยของใครบางคน ใครบางคนที่ยังคงทำตัวเหมือนเดิมทุกอย่าง ต่างจากเธอที่หงุดหงิดเป็นบ้า ที่แม้จะโกรธเขาแค่ไหน ก็ยังแหกขี้ตาตื่นมาอาบน้ำเข้าครัวทำของโปรดเอาไว้รอเขาเหมือนเดิมอยู่ดี แล้วเรื่องนี้เธอไม่โทษใครทั้งนั้น นอกจากหัวใจตัวเอง ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่วันไหนมันก็มักจะมีเขาเป็นคนสำคัญเสมอ ต่างจากเขาที่ไม่เคยให้ค่า หรือความสำคัญกับเธอเลย
คุณทิพย์ไม่ควรมาอยู่ที่นี่ หนูฝากพี่พลไปบอกแล้วไงคะว่าจากนี้หนูจะไม่ไปเจอหน้าคุณอีก
เธอรอจนเขาทิ้งตัวลงนั่งแล้วนั่นแหละถึงได้เอ่ยขึ้นและหวังให้เขาเข้าใจสิ่งที่เธอพูดต่อให้ที่นี่จะเป็นที่ของเขาและนั่นก็ไม่ได้หมายความว่านับจากนี้เขาจะมีสิทธิ์มานอนกอดเธอตามอำเภอใจแบบนี้ พี่ถึงต้องเป็นฝ่ายพาตัวเองมาเจอหนูเจ้าเองนี่ไง แต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ยากเย็นเหมือนเดิมเพราะไม่ว่าเธอจะพูดแบบไหนยังไงเขาก็ทำมึนไปเรื่อยเหมือนไม่ได้เข้าใจเลยสักนิดว่าเรื่องของเรามันควรจบลงสักที
มาทำไมคะ หรือจะมาดูว่าหนูเสียใจไปถึงไหนแล้ว ถ้าเป็นเรื่องนั้นคุณที่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าหนูสบายดี ยังกินอิ่มนอนหลับเหมือนเดิม คุณเอาเวลาไปสนใจคนของคุณเถอะค่ะ ไม่ต้องมายุ่งกับหนู
ตอนอยากได้เธอเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาแต่พอวันหนึ่งเจอคนที่เหมาะสมกว่าเขาก็พร้อมที่จะเขี่ยเธอออกไปให้พ้นทางง่ายๆราวกับสิ่งของไร้ค่าต่อให้จะไม่ได้เกิดในครอบครัวดีพร้อมอย่างใครๆแต่อย่างน้อยเธอก็รักตัวเองมากพอที่จะไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันยิ่งทำให้เธอไร้ค่าและเขาเองก็ควรเข้าใจเรื่องนี้เช่นกัน เราจะไม่คุยเรื่องคนอื่นในบ้านหลังนี้ แล้วทำไมจะคุยไม่ได้ ในเมื่อคนอื่นที่เขาว่าก็กำลังจะกลายเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาในไม่ช้า เป็นเธอต่างหากที่เป็นคนอื่น เป็นเรื่องของเราต่างหากที่มันควรต้องจบลงไปได้แล้ว
เราเหรอคะ มันไม่มีคำว่าเราอีกแล้ว ตั้งแต่ที่คุณบอกว่าจะแต่งงานกับคนอื่นนั่นแหละ และถ้าจะกรุณา ก็ปล่อยหนูไปสักที ถึงหนูจะเป็นแค่หลานแม่ครัว แต่หนูก็มีศักดิ์ศรีมากพอที่จะไม่ทำให้ตัวเอง ต้องกลายเป็นเมียน้อยของใครแน่
ยายที่จากไปคงเจ็บปวดน่าดู ถ้าเธอปล่อยให้ตัวเองต้องมีชีวิตตกต่ำแบบนั้น และเขาไม่มีสิทธิ์เลือกทางเดินนี้ให้กับเธอด้วย ในเมื่อเขาเลือกแล้วว่าต้องการแต่งงานกับคนอื่น เธอเองก็มีสิทธิ์ได้เลือกเหมือนกัน พี่บอกตอนไหนว่าจะให้หนูเป็นเมียน้อย ในเมื่อตัวเขาเองยังไม่เคยมีคำคิดบ้าๆพวกนี้ แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรมาคิด
ก็สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี่ไง นี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอคะ
แค่พี่แต่งงานมันไม่ได้แปลว่าเรื่องของเราต้องจบ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม จันเจ้าขาจำเป็นต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้เสียใหม่ เพราะเธอกำลังหลงประเด็นไปมากเลยทีเดียว ในส่วนเรื่องของเหตุผลที่ว่าทำไมเขาต้องแต่งงานกับวาสนานั้น มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่เขาไม่อยากอธิบาย แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะยอมให้เรื่องของเราต้องจบ ทุกๆการกระทำของเขาย่อมมีเหตุผลรองรับเสมอ เพียงแต่ว่าตอนนี้เวลานี้เขายังไม่สามารถบอกเธอได้ก็เท่านั้น
เชิญคุณเหมือนเดิมไปคนเดียวเถอะ หนูไม่เอาด้วยหรอก
ไม่มีวันที่เธอจะยอมรับเรื่องพวกนี้ ให้ตายก็ไม่ยอม เขาไม่มีสิทธิ์ในชีวิตเธออีกแล้ว ไม่มีนับตั้งแต่วินาทีที่ตัดสินใจจะแต่งงานกับคนอื่นนั่นแหละ เลิกวุ่นวายกับเธอสักที เพราะคุยกันมีแต่จะทะเลาะ เรื่องเลยจบลงที่ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานในส่วนของตัวเอง เธอเข้าสำนักงาน ส่วนอีกคนเห็นว่าวันนี้มีนัดกับลูกค้ารายใหญ่ของไร่ในเมือง ซึ่งตลอดทั้งวันเธอทำงานอย่างใจลอย จนเพื่อนร่วมงานเริ่มรู้สึกเป็นห่วง แน่นอนว่าเรื่องราวระหว่างเธอกับลูกชายเจ้าของไร่ไม่ใช่ความลับ นั่นเลยทำให้ทุกครั้งที่เธอปรากฏตัว ก็มักจะเกิดเป็นเสียงซุบซิบนินทาตามมาติดๆอย่างไม่ต้องสงสัยเลย แต่เรื่องนั้นมันกลับเล็กน้อยมาก ถ้าเทียบกับใครอีกคนที่อยู่ๆก็สั่งให้คนของตัวเอง พาเธอมาพบถึงห้องรับแขกที่บ้าน
นายแม่เรียกหาหนูเหรอคะ
ใช่ นั่งสิ ท่าทีไว้ตัวของคนตรงหน้ายังคงเสมอต้นเสมอปลาย แต่กระนั้นแทนที่จะเก็บมาใส่ใจ เธอกลับเลือกที่จะปล่อยวางเพราะไม่ว่าอย่างไร ท่านก็เป็นคนสำคัญของคุณที่ผู้ชายใจร้ายที่เธอรัก เธอคงจะรู้เรื่องที่ลูกทีบกำลังจะแต่งงานกับหนูวาดแล้วสินะ เธอว่าทันทีที่เธอทิ้งตัวลงนั่ง ก็กลายเป็นคำถามนี้ที่ดังขึ้น ไม่สนเลยด้วยว่าเธอจะรู้สึกยังไงกับคำถามเมื่อครู่ของท่าน
ค่ะ
ใครบ้างไม่รู้เรื่องนี้ ในเมื่อคนที่ประกาศคือเจ้าตัว ผิดคาดนะ ฉันนึกว่าหล่อนจะฟูมฟายกว่านี้ซะอีก ถ้าเป็นเรื่องนั้นเธอทำตั้งแต่วันแรกที่รู้แล้วล่ะ ตอนนี้เลยเฉยๆ พยายามไม่คิดเรื่องของเขาให้มันปวดใจมากกว่าเดิม หลังจากปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเสียใจ เธอก็ค้นพบความจริงที่น่าทึ่ง ว่าเรื่องของความรักและความเหมาะสมนั้น เป็นสิ่งจำเป็นที่คนอย่างเขาอาจต้องทบทวนให้ละเอียด แล้วก็เหมือนว่าตอนนี้เขาจะตัดสินใจเรื่องนั้นได้แล้ว หรือว่าหล่อนไม่รักลูกชายของฉันแล้ว เป็นคำถามนี้ของคนตรงหน้าที่มันทำให้เธอต้องเงยหน้าขึ้นสบตากับท่านอีกครั้ง
ทำไมหนูต้องอาลัยอาวรณ์คนที่ไม่ได้รักหนูด้วยล่ะคะ
เธอรักเขาแล้วยังไง ในเมื่อสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้รักเธออยู่ดี พอคิดได้แบบนี้มันก็ทำให้เธอค่อยๆหูตาสว่างมากขึ้น ที่ผ่านมามันคงไม่ได้สลักสำคัญอะไรกับเขา เพราะแบบนั้นพอวันหนึ่งเขาได้เจอกับคนที่ทำให้รู้สึกใจเต้นแรงมากกว่า คนคั่นเวลาที่แสนไร้ค่าอย่างเธอก็ต้องหลีกทาง คิดได้แบบนี้ก็ดีจะได้ไม่ต้องมามีเรื่องมีราวกันทีหลัง แล้วนี่เธอคิดเอาไว้หรือยังว่าจะทำยังไงกับชีวิตจากนี้บอกตามตรงนะว่าฉันเองก็รู้สึกลำบากใจกับเรื่องนี้อยู่พอสมควร ถ้าหนูวาสนาคนนั้นแต่งเข้ามาเป็นสะใภ้ก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเผชิญหน้ากันเป็นเรื่องนี้ต่างหากที่ต้องรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
หนูจะไปจากที่นี่ค่ะ
เมื่อตัดสินใจได้แล้วเธอถึงได้เอ่ยตอบท่านกลับไปด้วยท่าทีจริงจังซึ่งคนฟังก็รู้สึกตกใจทีเดียว แต่ทีบเขายอมเหรอ ที่ต้องถามเพราะที่ผ่านมาลูกชายของนางทั้งรักและหลงเด็กนี่อย่างกับจงอางหวงไข่ไม่ว่านางจะพยายามคัดค้านความสัมพันธ์ของพวกเขาสองคนยังไงพ่อตัวดีของนางก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาต้องการเก็บจันเจ้าขาเอาไว้ข้างตัวแต่อยู่ๆพ่อตัวดีก็เดินดุ่มๆเข้ามาบอกว่าจะแต่งงานซึ่งตอนแรกนางก็คิดว่าจะเป็นเด็กนี่ซะอีกแต่ไม่ใช่ส่วนจะเป็นใครนั้นนางเองก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเช่นกัน
ยอมหรือไม่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเขานี่ค่ะในเมื่อนี่มันชีวิตหนู นายแม่ไม่ต้องห่วงนะคะถึงหนูจะรักลูกชายของแม่มากแค่ไหนแต่หนูก็ไม่มีวันเป็นเมียน้อยใครเด็ดขาด
ยิ่งได้ยินแบบนี้นางก็เบาใจก็นับว่าเด็กนี่ไม่ใช่คนงมเสียทีเดียวยังสาวยังสวยแบบนี้อีกไม่นานก็หาคนดีๆได้นั่นแหละในส่วนของลูกชายนางนั้นคงไม่ต้องกังวลเพราะลองไม่ได้เลือกเด็กนี่มาเป็นเมียก็คงไม่คิดรั้งเอาไว้ให้เหนื่อยหรอก เมื่อพูดคุยกันจบเธอก็ขอตัวเพราะยังมีงานอีกมากที่ต้องกลับมาสะสางแต่ยังไม่ทันจะได้ลงมือทำอะไรเลยก็กลับเป็นภาพของใครบางคนที่เดินมาดักหน้ากันเอาไว้ซะก่อน
น้องเจ้าใช่ไหมคะ
เธอมั่นใจว่าตัวเองไม่เคยรู้จักผู้หญิงหน้าตาสะสวยตรงหน้าคนนี้มาก่อนแต่กระนั้นก็ยังเลือกที่จะตอบคำถามกลับไปด้วยท่าทีเป็นกันเอง
ค่ะคุณคือในที่สุดก็ได้เจอกันเสียที พี่วาดนะคะ
ทันทีที่ได้รู้ว่าคนตรงหน้าเป็นใครภายในใจก็เกิดกลายเป็นความปวดร้าวขึ้นมาว่าที่เจ้าสาวของคุณทีมาทำอะไรแล้วมาหาเธอทำไม
คุณมีธุระอะไรกับฉันเหรอคะ เปล่าหรอกค่ะพี่แค่แวะมาทักทายเฉยๆ
ทักทายเฉยๆเนี่ยนะเชื่อได้สักแค่ไหนกันเชียวคงเพราะอยากจะมาประกาศสงครามประสาทกับเธอสิไม่ว่าแต่จะทำไปทำไมกันในเมื่อตอนนี้เธอแพ้แล้วแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงสนามด้วย เพราะไม่อยากกลับไปร้องไห้คนเดียวที่บ้านเหมือนทุกวันเย็นนี้หลังทำงานในไร่เสร็จเธอจึงมาหาเพื่อนรักที่ร้านของพี่ชายอีกฝ่ายซึ่งเป็นร้านเหล้าที่เธอและเพื่อนชอบมาสุมหัวอยู่ด้วยกันบ่อยๆทันทีที่พบหน้าเธอก็เอาเรื่องมันในทันที
แกกล้าทิ้งฉันไว้กับเขาได้ยังไงอะฮะ
ไหนคุยกันแล้วไงว่าจากนี้จะช่วยทำให้เธอลืมผู้ชายใจร้ายคนนั้นแล้วทำไมกันทำไมต้องปล่อยให้เขาอุ้มเธอเข้าไปนอนง่ายๆแบบนั้น
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงฮะนางบ้าผัวแกดูอย่างกับหมา ช่างเถอะวันนี้เมียเขาบุกไปหาฉันถึงไร่หน้าตาสวยเหมือนที่เขาลือกันจริงๆด้วย
แถมนิสัยยังน่ารักอ่อนหวานขณะเธอพูดจาไม่มีหางเสียงด้วยพี่สาวคนนั้นก็ยังส่งยิ้มมาให้ไม่ได้แสดงท่าทีที่ไม่ดีใส่กันเลยแม้แต่นิดเดียว
ฉันละสงสารแกจริงๆแล้วนี่แกคิดไว้หรือยังว่าจะทำยังไงต่อ
ถึงขั้นบุกมาประกาศตัวตนถึงที่แบบนี้ผู้หญิงคนนั้นก็คงไม่ใช่คนที่จะรับมือได้ง่ายๆแน่ห่วงก็แต่เพื่อนรักของเธอนี่แหละว่าจะเอาอะไรไปสู้กับอีกฝ่ายได้กัน
ฉันคิดไว้แล้วรอแค่เวลาเหมาะๆเท่านั้น
ไม่ต้องห่วงหรอกในเรื่องนี้เพราะจากนี้ไปชีวิตเธอเธอจะขอเลือกมันเองจะไม่ยอมให้คนใจร้ายนั่นมามีผลกับมันอีกต่อไปพอที เพราะวันนี้มีนัดกับว่าที่ภรรยาที่โทรมาหาเพราะมีเรื่องบางอย่างพูดคุยด้วย ทีปกรณ์จึงไม่ได้กลับบ้านไปหาคนที่ทำให้เขาคิดถึงอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ตอนแรกอย่างน่าเสียดาย รอนานไหมครับ พอดีผมเพิ่งเสร็จธุระ
ไม่หรอกค่ะ วาดเองก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
เสียงหวานตอบก่อนจะเงียบไป นั่นเองที่มันทำให้เขาต้องเอ่ยถามขึ้นเบาๆ มีอะไรหรือเปล่า
ผู้ชายคนนั้นเขารู้แล้วว่าวาดกำลังจะแต่งงานกับคุณ
เป็นเรื่องนี้ที่ทำให้เธอกังวลจนอยู่เฉยไม่ได้ ถึงได้นัดเขามาหา เพราะต้องการบอกเรื่องสำคัญนี้กับเขาด้วยตัวเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องวุ่นวายพอสมควร ในขณะที่เธอเองนั้นก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วจริงๆ
ช้าเร็วมันก็ต้องรู้อยู่ดี คุณไม่เป็นไรนะ
ใช่ว่าจะไม่ได้เตรียมรับมือกับเรื่องนี้มาก่อน เพราะแบบนั้นเขาจึงไม่ได้กังวลเท่าไหร่ ต่างจากคนตรงหน้าที่คงกลัวไม่น้อยที่อีกฝั่งเริ่มเคลื่อนไหวแล้วแบบนี้
วาดกลัวค่ะ กลัวว่าเขาจะทำอะไรคุณ
ลองส่งคนมาดักทำเรื่องแบบนั้นกับสามีของเธอได้ นับประสาอะไรกับเธอและลูกในท้องกัน หญิงสาวตอบก่อนจะคิดไปถึงเรื่องราวของตัวเองและสามีผู้ล่วงลับ ที่ก่อนหน้านี้นั้นเธอกับกวีก็เป็นเพียงเจ้าของไร่ส้มเล็กๆเท่านั้น แต่ใครเลยจะไปคิดว่าวันหนึ่งทนายประจำตระกูลจะบุกมาหาเขาถึงที่ไร่ พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวของพินัยกรรมที่พ่อของเขาได้ทำเอาไว้ก่อนตาย นั่นเองที่มันทำให้เธอได้รู้ว่าความจริงแล้วสามีของเธอไม่ใช่เจ้าของไร่ส้มจนๆ แต่เขาคือทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลเก่าแก่ แต่เพราะมีปัญหากับผู้เป็นพ่อเขาจึงเลือกที่จะหนีออกจากบ้านจนได้มาเจอกับเธอ และสร้างครอบครัวเล็กๆที่แสนอบอุ่นมาด้วยกัน แน่นอนว่าตอนแรกเขาปฏิเสธทุกอย่าง แต่พอทนายขอร้องให้เขาคิดถึงลูกในท้องให้มากๆ เขาจึงยอมใจอ่อนพาเธอกลับไปที่บ้านหลังนั้นคฤหาสน์หลังใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยญาติพี่น้องที่จ้องแต่จะฮุบสมบัติของเขา กระทั่งคืนนั้นที่เกิดเรื่องขึ้น มันเป็นคืนที่เธอกับสามีกำลังนั่งรถกลับจากไปเที่ยวพักผ่อน แต่อยู่ๆกลับมีกลุ่มชายฉกรรจ์ขับรถตามกระชิดก่อนที่พวกมันจะระดมใส่รถที่เรานั่ง ซึ่งนั่นเองที่มันทำให้สามีของเธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และทำให้เธอกลายเป็นผู้รับมรดกแทนเขาตามพินัยกรรมที่เขาแอบทำขึ้นลับๆ เหมือนจะรู้ว่าตัวเองกำลังถูกปองร้ายจากคนในครอบครัวของตัวเอง และหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เฉียดตายขึ้นนับไม่ถ้วนเกิดขึ้นกับเธอและลูกในท้อง กระทั่งเมื่อทนายของสามีบอกให้ได้รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของลุงแท้ๆของกวีที่อยากได้สมบัติทั้งหมดไปครอบครองแต่เพียงผู้เดียว แต่จะทำแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อกำจัดพวกเธอแม่ลูกให้สิ้นซากไปแล้วเท่านั้นหลังจากได้รู้ความจริงยอมรับว่าเธอกลัวมาก และทีปกรณ์เป็นเพียงคนเดียวที่เธอคิดถึงในช่วงเวลาเลวร้ายนั้น เพราะลำพังตัวของเธอเองไม่ได้กลัวตายเลยสักนิด แต่เป็นลูกในท้องของเธอเสียมากกว่าที่เธอและสามีอยากปกป้องด้วยชีวิตทั้งชีวิต และคนเพียงคนเดียวที่น่าจะต่อกรกับคนสารเลวนั้นได้ ก็เห็นจะมีแต่เขาคนเดียวเท่านั้นจริงๆ
ถ้าเป็นเรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ผมบอกแล้วไงว่าผมจะจัดการทุกอย่างให้เอง
เขาเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น และเหมือนวิธีเดียวที่จะทำให้เขาสามารถปกป้องเธอได้อย่างเต็มที่ ก็น่าจะมีแต่วิธีนี้เท่านั้น จนกว่าเธอจะหาที่ปลอดภัยให้กับตัวเองกับลูก หรือไม่ก็จนกว่าเขาจะจัดการไอ้บ้านั้นให้เธอได้ วาสนาจะต้องอยู่ข้างๆกายเขาในฐานะภรรยาไปก่อน และนี่คือแผนการที่เขาคิดแล้วคิดอีก จนสุดท้ายเรื่องราวมันก็ออกมาในรูปแบบนี้ มันเป็นทางเดียวจริงๆ ที่จะทำให้เธอกับลูกปลอดภัย ในส่วนของเขานั้นเขาเชื่อว่าตัวเองสามารถจัดการกับปัญหาได้ แล้วก็เชื่อด้วยว่าคนของเขา เธอจะต้องเข้าใจ หากสุดท้ายได้รู้ความจริงทั้งหมดแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้คงอีกนานกว่าที่เขาจะยอมบอกให้เธอได้รู้ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันก็คือเพื่อความปลอดภัยของเธอเองทั้งนั้น
แล้วน้องเจ้าขาล่ะคะคุณจะไม่บอกเรื่องนี้กับเขาจริงๆเหรอคะ
ตอนที่รู้ว่าเขามีคนรักอยู่แล้วเธอกังวลเรื่องนี้มากที่สุดเพราะเป็นเขาเองที่ยืนยันว่าจะไม่บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้
ผมไม่อยากดึงเขาเข้ามาเสี่ยงกับเรื่องนี้
ถ้ารู้ถึงสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจทำลงไปแน่นอนว่าจันเจ้าขาต้องทำทุกอย่างเพื่อพังแผนการของเขาอย่างไม่ต้องสงสัยอีกอย่างยิ่งรู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่เธอก็จะยิ่งไม่ปลอดภัยมากขึ้นไปเท่านั้นเพื่อกันเธอออกไปจากเรื่องนี้เขาจึงตัดสินใจที่จะไม่บอกอย่างน้อยก็จนกว่าเรื่องวุ่นวายเหล่านี้จะได้รับการสะสาง
มันจะไม่ทำให้คุณกับน้องมีปัญหากันจริงๆเหรอคะ
ที่ต้องถามเพราะเธอไม่อยากให้ตัวเองต้องกลายเป็นต้นเหตุทำให้เขากับอีกคนต้องมีปัญหากันไม่ว่าเรื่องไหนอันที่จริงแล้วเธอเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการของเขามาตั้งแต่แรกแต่เพราะไม่มีทางอื่นให้เลือกแล้วถึงได้ต้องยอมจำนน
ไม่หรอกครับผมจัดการได้ ไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างจะต้องลงเอยด้วยดี
เหตุผลที่ว่าทำไมเขาต้องทำถึงขนาดนี้ก็เพราะสองสามีภรรยาคู่นี้คือคนที่ครั้งหนึ่งเคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้จากคนที่ประสงค์ร้ายมันเป็นวันที่เขาต้องเดินทางไปเจรจาเรื่องที่ดินแทนแม่และวันนั้นเองที่เขาถูกคู่แข่งส่งไปจัดการเพราะมันเองก็หมายตาที่ดินผืนนั้นเหมือนกันหากไม่ได้รับความช่วยเหลือในวันนั้นเขาคงหมดลมหายใจไปแล้วและเพราะแบบนั้นเขากับคนทั้งสองถึงได้ติดต่อกันตลอดเรื่อยมากระทั่งเมื่อ3 เดือนก่อนอยู่ๆเธอก็โทรให้เขาขึ้นไปพบที่กรุงเทพหลังจากได้รู้เรื่องทั้งหมดเขาก็ยินดีช่วยอย่างไม่ลังเล หลังจากขับรถไปส่งวาสนาที่บ้านเช่าเขาก็ทิ้งลูกน้องมือดีอย่างกำพลให้อยู่เป็นเพื่อนเธอเพื่อเก็บข้าวของส่วนตัวเองก็ต้องกลับมาหาใครอีกคนที่ตอนนี้กำลังนั่งเล่น iPad อย่างสบายใจอยู่ที่โซฟาไม่แม้แต่จะปลายตามามองกันด้วยซ้ำ
ดูอะไรอยู่
เปล่าค่ะ
ใครจะบอกว่าเธอกำลังหาบ้านเช่าไม่มีทาง
คุยกันหน่อยได้ไหม
เพราะน้ำเสียงของเขาดูจริงจังเธอถึงได้ยอมขยับลุกขึ้นมานั่งเพื่อเผชิญหน้าด้วยท่าทีสงบนิ่ง
คุณทิพย์มีอะไรก็พูดมาสิคะ
เอาแต่จ้องหน้ากันอยู่ได้คิดหรอว่าเธอจะใจอ่อนขยับเข้าไปออดอ้อนเหมือนที่ชอบทำไม่มีจันเจ้าขาคนเดิมคนนั้นอีกแล้ว
พรุ่งนี้วาดเขาจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่พี่อยากฝากให้หนูช่วยดูแลเขาแทนพี่หน่อย
อ้อดีนี่ให้เมียเก่าช่วยดูแลว่าที่ภรรยาให้ใครจะไปใจกว้างได้เท่ากับเขาอีกแล้วไม่มีหรอก
เขาดูแลตัวเองไม่เป็นเหรอคะถึงต้องให้เจ้าไปช่วย
ต่อให้ช่วยได้เธอก็ไม่อยากช่วยอันที่จริงเธอไม่อยากให้คนของเขาเข้ามาวุ่นวายกับเธอด้วยซ้ำไม่ชอบเลยที่ต้องเผชิญหน้ากันและมันยิ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัด
วาดกำลังท้อง
คำตอบที่ได้รับทำให้เธอถึงกลับนิ่งไปนานด้วยความตกใจจนกระทั่งได้สติถึงได้ลุกขึ้นเตรียมจะเดินหนีไปให้ไกลๆแต่ก็เป็นเขาเองที่เดินตามมารั้งเธอเข้าไปก่อน
ปล่อยอย่าเอามือสกปรกมาโดนตัวเจ้าบอกให้ปล่อยไง
แค่เขาจะไปแต่งงานกับคนอื่นเธอก็เจ็บจนจะบ้าตายอยู่แล้วแต่นี่เขายังไปทำผู้หญิงคนนั้นท้องอีกเธอรับไม่ได้จริงๆ
ฟังก่อนได้ไหมพี่
พอสักทีไม่ต้องพูดหรืออธิบายอะไรทั้งนั้นเจ้าฟังมาพอแล้ว ได้ถ้าอยากให้เจ้าดูแลเขาให้เจ้าก็จะทำพอใจแล้วใช่ไหมคะ
เธอจะไม่มีวันลืมเลยว่าวันนี้เขาทำให้เธอเจ็บปวดแค่ไหนแล้วสักวันเธอจะเลิกรักเขาให้ได้ไม่เชื่อคอยดู หลังจากถูกไล่ออกจากบ้านหลังน้อยที่ปกรณ์ก็เคว้งคว้างอยู่พักใหญ่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจขับรถมาหาเพื่อนสนิทที่บ้านหวังจะให้มันช่วยคิดหาวิธีจะทำให้เขากับเมียรักไม่ต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องแบบนั้น
ปกป้องอีกคนฉันเข้าใจแล้วเมียกันล่ะเขาควรต้องอยู่กับความรู้สึกแบบนี้จริงเหรอ
เขาไม่เคยเห็นด้วยมาตั้งแต่แรกที่เพื่อนจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงมันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าต้องการช่วยสองแม่ลูกนั่นให้ถึงที่สุดซึ่งเรื่องนั้นเขาเข้าใจได้ว่ามันอยากช่วยแต่กับคนของมันเองล่ะมันควรอธิบายเรื่องทุกอย่างให้เธอได้เข้าใจไปตรงๆไม่อย่างนั้นตอนจบของเรื่องมันคงไม่สวยเท่าไหร่เพราะคงไม่มีผู้หญิงคนไหนทนได้แน่ๆ
ฉันไม่อยากดึงเจ้าเข้ามาเกี่ยวในเรื่องนี้ถ้าทางนั้นมันรู้ว่าเขาเป็นจุดอ่อนของฉันเจ้าขาจะไม่ปลอดภัย
เขารักของเขามาตั้งแต่วันแรกที่อีกฝ่ายถูกส่งให้มาอยู่กับยายที่เป็นแม่ครัวของบ้านเพราะพ่อแม่จากไปจากอุบัติเหตุคนที่สอนให้เธอหัดเดินก็เขานี่แหละไหนจะเรื่องที่ดูแลปกป้องก็เป็นเขาอีกเช่นกันเรียกได้ว่าเราโตมาด้วยกันก็ได้ก่อนที่ความรักจะค่อยๆก่อตัวขึ้นซึ่งมันรุนแรงมากพอที่จะทำให้เขาทำให้เธอตกเป็นของตัวเองอย่างสมบูรณ์ไม่สนด้วยว่าใครจะยอมรับหรือไม่จันเจ้าขาเป็นของเขาตั้งแต่วันแรกที่เธอก้าวเข้ามาในส่วนหนึ่งของไร่นั่นแล้วเพราะอย่างนั้นไอ้เรื่องที่ว่าจะให้เขาปล่อยเธอไปนั้นลืมไปได้เลยต่อให้จะต้องเป็นคนไม่ดีในสายตาเธอเขาก็ไม่มีวันปล่อยเธอไป มาแล้วจ้ามาแล้ววันนี้พวงมาพร้อมกับนิยายเรื่องใหม่หวังว่าแฟนๆจะชอบพระนางคู่นี้ของพวงกันนะคะและถ้าชอบอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายตอนต่อๆไปของเราจ้า